สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 1 ตุลาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐลงมติผ่านร่างกฎหมายงบประมาณระยะสั้นแล้วด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ 334 เสียงและคัดค้าน 92 เสียงและตอนนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวถูกส่งไปให้ทางด้านวุฒิสมาชิกพิจารณาแล้วโดยพวกเขาจะต้องผ่านกฎหมายก่อนที่รัฐบาลสหรัฐจะต้องเข้าสู่ภาวะชัตดาวน์บางส่วนหลังผ่านพ้นเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 30 กันยายน 2566 ความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 30 กันยายน 2566 นั้นเนี่ยครับเควิน แมคคาร์ธีได้ร่วมประชุมกับทางด้านสสพรรครีพับลิกันและประกาศร่างกฎหมายงบประมาณระยะสั้นฉบับใหม่ที่จะทำให้รัฐบาลมีเงินใช้จ่ายต่อไปอีก 45 วันเพิ่มเวลาให้เหล่าสมาชิกสภาได้เจรจาเรื่องกฎหมายการใช้จ่ายสำหรับปีงบประมาณ 2567 ที่ยังไม่มีความคืบหน้าสสจากพรรคเดโมแครตใช้เวลาทบทวนถ้อยคำในร่างกฎหมายฉบับนี้ก่อนจะลงคะแนนเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นทำให้ร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านความเห็นชอบไปได้แม้จะต้องการคะแนนเสียงเห็นชอบเกิน2 ใน 3 เนื่องจากมันถูกนำขึ้นมาผ่านกระบวนการเร่งรัดโดยฝ่ายรีพับลิกันโหวตเห็นชอบ 126 เสียงคัดค้านอีก 90 เสียง ร่างกฎหมายฉบับล่าสุดรวมงบประมาณช่วยเหลือด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ทำเนียบขาวต้องการได้แต่ว่าตัดเงินช่วยเหลือยูเครนมูลค่า 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐออกไปตามที่สสฝ่ายรีพับลิกันนั้นเรียกร้องนับเป็นการตีแสกหน้าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนที่พยายามล็อบบี้สภาคองเกรสเพื่อขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้ความขัดแย้งในกลุ่มสสรีพับลิกันเป็นสาเหตุหลักที่ขัดขวางผ่านร่างกฎหมายงบประมาณของสภาคองเกรสโดยสสพรรครีพับลิกันปฏิเสธที่จะสนับสนุนร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวหากปราศจากเงื่อนไขให้รัฐบาลนั้นลดค่าใช้จ่ายจำนวนมากลงไปซึ่งหากยังหาทางออกไม่ได้ความเสี่ยงที่รัฐบาลสหรัฐนั้นจะชัตดาวน์ก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับกับภาวะเรื่องของงบประมาณสหรัฐอเมริกานั้นมีไม่เพียงพอในการที่จะใช้จ่ายหลังจากที่สภานั้นยังไม่สามารถที่จะผ่านร่างกฎหมายประจำปี 2567 ได้ล่าสุดนั้นที่ผ่านก็เป็นเพียงแค่กฎหมายงบประมาณระยะสั้นเท่านั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้หลายฝ่ายนั้นจะต้องมีเวลาในการหารือต่อไปอีก 45 วันก็เฝ้าติดตามนะครับว่าสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรและสิ่งสำคัญนั้นก็คือทางด้านพรรคเดโมแครตนั้นจะมีการดำเนินการปรับลดงบประมาณการใช้จ่ายเพื่อยูเครนเนี่ยลงไปมากน้อยขนาดไหนในส่วนแรกนั้นตอนนี้ก็มีการปรับลดลงไปแล้ว 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าเกาะติดน่าติดตามนะครับกับภาวะทางการเงินการคลังของสหรัฐอเมริกาในเวลานี้ครับ